ขออนุญาตนำเรียนส่วนที่2ต่อเลยนะคะ เป็นข้อมูลสถานการณ์ทางเศรษฐกิจสังคมและแรงงานของจังหวัดค่ะ ซึ่งจะประกอบด้วยข้อมูล 3 ชุดนะคะ คือรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลัง ดัชนีราคาผู้บริโภค และก็สถานการณ์เตือนภัยด้านแรงงานค่ะ ค่ะ ขอดู ข้อมูลชุดแรกนะคะ จะเห็นว่า รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังของจังหวัดประจำเดือนมกราคมนะคะ เศรษฐกิจโดยรวมหดตัวจากด้านการใช้จ่ายการบริโภคภาคเอกชนนะคะ การใช้จ่ายภาครัฐ และการลงทุนภาคเอกชนค่ะ ประกอบกับด้านการผลิตเนี่ยหดตัวจากภาคเกษตรกรรมเป็นสำคัญ ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อก็เพิ่มขึ้น และด้านการจ้างงานในจังหวัดยังอยู่ในระดับที่ปรับตัวดีขึ้นค่ะ ก็ตามภาพเลยนะคะ จะเห็นว่าภาคเกษตรลดลงนะคะ ภาคอุตสาหกรรมก็เพิ่มขึ้น ภาคการบริการก็เพิ่มขึ้นนะคะ ในส่วนของด้านอุปสงค์นี้ลดลงทุกตัวเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของด้านการเงินนะคะ จะเห็นว่ามีเงินฝากรวมมาเพิ่มขึ้นในขณะที่สินเชื่อนี้ลดลงนะคะ เสถียรภาพทางเศรษฐกิจเนี่ยจะเห็นว่ามีเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นถึง 3.8% นะคะ แต่การจ้างงานก็ลดลงค่ะ ค่ะ สไลด์ถัดไปนะคะ เป็นดัชนีราคาผู้บริโภคอัตราเงินเฟ้อของจังหวัดประจำเดือนมกราคมนะคะ จะเห็นว่าดัชนีราคาผู้บริโภคของประเทศในเดือนมกราคม อยู่ที่ร้อยละ 103.01 นะคะ เมื่อเทียบกับเดือนธันวาคม 2564 ก็คือเทียบกับเดือนที่ผ่านมานะคะ มีอัตราสูงขึ้นถึงร้อยละ 1.13 แต่ถ้าเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนก็คือมกราคม64 เนี่ย สูงเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 3.23 ค่ะ ต่อไปเป็นดัชนีราคาผู้บริโภคของจังหวัดนะคะ ในส่วนของจังหวัดนี้เดือนมกราคมอยู่ที่ร้อยละ 103.40 นะคะ เทียบกับเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ก็สูงขึ้นถึงร้อยละ 1.20 เทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนนะคะ ก็สูงขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ร้อยละ 3.80 ค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลจากอุตสาหกรรมจังหวัดนะคะ จะเห็นว่ามีการจดทะเบียนโรงงานใหม่และการเลิกกิจการของโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ ก็จะเห็นภาพนะคะว่าภาพของในเดือนมกราคมนี้ก็เพิ่มขึ้นนะคะ ยังมีเพิ่มขึ้นอยู่ ทั้งในส่วนของจดใหม่แล้วก็เลิกกิจการนะคะ ถ้าดูตามกราฟเนี่ยเส้นสีส้มเนี่ยก็ที่เลิกนี่ก็ถือว่าที่ผ่านมาในช่วงของการแพร่ระบาดโควิดนี่ก็กันยาถึงธันวาเนี่ยก็ยังถือว่าเลิกกิจการไม่มากนะคะ ค่ะ สไลด์ถัดไปเป็นข้อมูลของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดค่ะ เป็นข้อมูลการจดทะเบียนนิติบุคคลตั้งใหม่บริษัทจำกัดห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ จะเห็นว่า ตัวหัวกราฟนี่ในช่วงของเดือนธันวาเนี่ย หัวตกลงนิดหน่อยนะคะ ซึ่งเป็นช่วงของการแพร่ระบาดโควิด ซึ่งรุนแรงหน่อยนะคะ ก็ยังไม่ค่อยนั่น แต่เนื่องจากมีมาตรการมากระตุ้น ของภาครัฐนะคะ ในเรื่องของการส่งเสริมการจ้างงานต่างๆ ก็หัวเชิดขึ้นมาแล้วนะคะ ในเดือนมกราคม ค่ะ ถัดไปค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลของสำนักงานประกันสังคม กราฟแรกทางซ้ายมือของท่านนะคะ ด้านบนก็จะเป็นผู้รับสิทธิประโยชน์ประกันการว่างงาน ก็จะเห็นว่ามีผู้มารับสิทธิประโยชน์ประกันการว่างงานก็คือ ผู้ว่างงานแหละค่ะที่มาขอรับสิทธิประโยชน์ ก็ถือว่าไม่มากนะคะ จากที่กราฟเคยสูงขึ้นในเดือนพฤศจิกานะคะ พอเดือนมกราก็ยังอยู่ในระดับคงที่อยู่นะคะ พอไปดูทางด้านขวามือนะคะ เป็นจำนวนสถานประกอบกิจการที่มีการลดจำนวนลูกจ้างนะคะ ก็ถือว่า เล็กน้อยค่ะ ยังคงที่อยู่นะคะ กราฟไม่สูงมากค่ะ ในเดือนมกรา ส่วน ตรงกลางด้านล่างนะคะ เป็นกราฟนายจ้างค้างจ่ายเงินสมทบ 2 เดือนขึ้นไป นะคะ อันนี้กราฟก็ยังคงที่อยู่นะคะ ก็ถือว่ายังไม่มีอะไรที่ผิดปกติค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลจากสำนักงานจัดหางานจังหวัดนะคะ ก็จะเป็นผู้มาขึ้นทะเบียนว่างงานหางานและตำแหน่งงานว่างและก็การบรรจุงาน จะเห็นว่า กราฟ ผู้ที่มีตำแหน่งงานว่างเนี่ยเมื่อมีการลงทุนนะคะ ก็มีการที่จะ อยากได้จำนวนลูกจ้างเพิ่มขึ้น เส้นสีฟ้านี่ก็จะหัวเชิดนะคะ มีตำแหน่งงานว่างเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็มีคนมาหางานก็ ลดลง เพราะว่าน่าจะได้งานกันบ้างแล้วนะคะ ในเดือนที่ผ่านมา พอมาถึงเรื่องของการบรรจุงานก็อยู่ในระดับเดียวกันนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นอัตราการว่างงานย้อนหลังไป 3 ปีนะคะ ตั้งแต่ปี 62 ถึง 64 เราเก็บเป็นไตรมาสนะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นจำนวนผู้ว่างงานของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ในไตรมาส 4 เนี่ย มีถึงร้อยละ 1.9 นะคะ พอมาจำนวนผู้ว่างงานระดับประเทศเหลือแค่ 1.64 ค่ะ ถัดไปค่ะ อันนี้เป็นอัตราว่างงานระดับจังหวัดเปรียบเทียบกับระดับประเทศค่ะ ก็จะเห็นหัวกราฟนะคะ ว่าจะมีการปรับขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา ค่ะ อันนี้เป็นจำนวนผู้ประกันตนขึ้นทะเบียนกรณีว่างงานค่ะ ก็ไม่ได้มี ตัวกราฟนะคะ ก็สอดคล้องกับระดับประเทศ ถ้าดูนะคะ สีแดงนี่จะเป็นของจังหวัด สีน้ำเงินก็จะเป็นของระดับประเทศค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะสอดคล้องกัน ค่ะ ค่ะนำเรียนที่ประชุมค่ะ